นี่โอ้ตีเข้าไป
ตัวเก่ากับตัวใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ฝากทาง เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะมันหรือบ่มันนี่สมมติใบ sithien ได้ปกติของเพื่อนๆเขาได้เนาะแต่บ่าว sithien ก็ให้ให้กำลังใจเขา
เอาละไว้ละไว้ละกูไปยามันนะแล้วแหละ
Đây là mấy đi đây imo ไม่คึกไม่คึกเออไม่ดิมัน
เออ
โอ้สไลด์
นี่พี่น้องมาเบิ่งอันนั้นเนาะสองคนนี่หมูโอ้ได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้องเลย <laughs> ได้ปลาตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
โอ้ได้หลายตัวอยู่เนาะมีปลานิลด้วยปลานิลน้ำพี่น้องเลยนี่
มันตุกเบ็ด
นี่
บ่นิ่งอุกอีก
ปลา เน่งเด้อ
อืมนี่อี
สมควรให้มาไม่รับอะไรโอ้เห็นจะได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเราแต่เรา
เฮาเอาไปปิ้งพี่น้องเอ้ยเอาไปย่างเอาเนาะนี่ผลงานของ
หรือบาปเถอะ
สองสหาย
ใจเราหนึ่งอัมสิงห้านะจุเอฟเฮ้
ไกลแก่ดูอันไรไป
โอ้ยจะจะ
ปิ้งพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาเนาะบัดนี้เนาะนี่ได้ละได้เพื่อนๆเขาไปใส่มองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยังอีกนี่อยู่พุ่นกำลังมุดน้ำพี่น้องเอ้ยมุดน้ำยิงเอาเนาะยิงอยู่ในน้ำเลยอันนี้เอาขึ้นให้บ่าว sithien ปิ้งก่อนเพราะว่าหิวเลยหิวแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะดึกหลายเพื่อนว่าหิวแล้วก็เลยว่าไปปิ้งก่อนถ้ามันสุกเอิ้นเพื่อนๆกินนี่แซ่บๆรสมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกินแต่เขาอยู่เฮือนหลายเนาะบาง เอฟ ซี ว่าโอ้บ่อยากเบิ่งเนี่ยไม่น่าเบื่อแน่แหละว่าเออจันบ่าว sithien ก็จัดไปเนาะจัดไปไปกินน้ำอยู่เซเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้แต่ว่ามันบ่อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะมันมืดเนาะมันมืด ปิ้ง ปลายังเหลือเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อเนี่ยเอาเมื่อกินอยู่บ้านเนี่ยเพราะว่าอีแม่น้องๆแล้วก็ คนอยู่ในบ้านเขาอยากกินน้ำพี่น้อง ปลาปลา ปลาปิ้ง ปลาปิ้งปิ้งปลาพี่น้อง หรือว่าปลาย่างเนาะภาษาไทยเนาะหรือว่าย่างปลาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สิเอิ้นอันนี้ สิใหม่เลยสิใหม่เลยโอ้ พี่น้องเอ้ยนี่ จวดๆเลยพี่น้องเอ้ย มานมานมานมือนี่ ขอย้ำเลยว่าบ่แม่นบ่ sithien หาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ sithien เป็นผู้ปิ้ง เป็นของเพื่อนๆหา บ่แม่นของบ่ sithien นะบ่ sithien บ่จักซ้ำ ในการหาปลานี่ บ่ sithien หาแนวอื่นได้หาอยู่ตลาดหาอิหยังไปซื้อได้ แต่ว่า หาแบบนี้อันยอม ได้มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ของ เพื่อนเขาไปหาบางยานี่เนาะนี่ ได้มาเพิ่มอีกนี่ โอ้ตัวบักใหญ่ก็มีเลยพี่น้องนี่ นี่ สำนีหันได้เป็นแสนแล้วได้พี่น้องนี่ไปขายนี่
ลบครับ ไปกัน
นี่ โอ
มาแต่ก็
้
ลาดำอังเก็ตนะมันน่าเอ้ย
คักหลายนี่นี่
มันทำมันเครียดละ
ผู้ ได้นะ
เงียบกันไป มันยากเงี้ยครับ
ตัวปิงเนี่ยก็มีพี่น้องเอ้ยนี่
เฮ้ยก็นี่เลยใกล้เวลาหกเจ็ดโมงแล้วดิงะดึกทั้งหมด
ว่าเอ้ยบางทีเสียตนกี่ฮะนี่ นายผ่านเนาะนี่สองคน
เอ้ยจังเออ
คนนี้ ผู้ได้ปลาเก่งดิ อยู่นี่นำ ปิ้งนำพี่น้อง จวดๆเลยมือนี่ โอ้ ปิ้งกรอบๆเลยพี่น้องอันนี้ปลานิลนั่นนี่ ปลานิลปลาจาดเนาะพี่น้องเนาะ มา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 พี่น้องมา ฮอดเวลากินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ตัวปิ้งแล้วเบื้องนี้เนาะ เบื้องนี้ยังดิบเบื้องนี้เอามาตั้งโซ่ซื้อพี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเออความมันเท่าไรเนาะ มา ได้นายพรานเอิ้น เอฟ ซี กินน้ำนะ
มาเด้อกินข้าวเด้อมาทุกคน
อ่ะ คุณ
มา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 พี่น้องมากินข้าวนำกัน
มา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 พี่น้องมา นี่ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาปิ้ง โอ้ สิน
พักเอาเจียว
อืมอืมผักสดผักแกมก็มีพี่น้อง
ไก่หลาเลย
ลากได้
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เด้ออาจจะบ่ได้เอิ้นเพราะว่าค่าเนี่ยค่ากินพี่น้องบ่พอปิ้งอีกนี่พี่น้องนี่ยังหลายบ่พอปิ้งอีกมื้อนี้ได้มีโอกาสกินข้าวอยู่เซลน้องพี่น้องก็เป็นโชคดีหลายบ่ได้เตรียมกลับมาแต่งงานก็
ไป
มีเพื่อนชวนเนาะมีหมู่ชวนหาปลา
มันจะอาจจะดึกมาเด้อไปตอนดึกๆ
ช่วงนี้เท่าไหร่เบิ่งอ่าสบายดีเนาะนี่ตอนนี้บ่าว sithien อยู่แคมเซ่เนาะพี่น้องเนาะมาหามาหากินหาอยากพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งมาเบิ่งเลยเนาะนี่บรรยากาศพี่น้องในยามต้นเสาเนาะพี่น้องเนาะยามต้นเสาตั้งแต่เสาตู้เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่ไปกับเพื่อนสองคนเนาะนี่มาเบิ่งนี่เห็นบ่กระเจ้าขี่เหือมาขี่เหือแบบพายเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นใส่จักรได้นี่พายเอ้าใส่เหือใส่แห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยจักรเฮาเองนี่แหละนี่เดี๋ยวบ่าว sithien สิให้ เอฟ ซี มาดูมาเบิ่งปลาเนาะว่าได้หลายส่ำใดตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่มืดอีหลีอโลกินจนอิ่มพี่น้องเลือกกินเลือกอยากเนาะนี่โอ้ให้ เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศก่อนรอบๆเป็นอะไรนี่ผู้ใดเห็นงามก็คอมเมนต์งามเนาะบ่าว sithien ก็สิหาถ่ายคลิปแบบนี้เลยเลยเพื่อบ่ให้เป็นการเบื่อเอ่อจังได๋เอาว่าบาง เอฟ ซี ว่าบ่าว sithien ว่าโอ้ยเฮ็ดแต่คลิปกินกับแม่ตลอดว่าไปหาถ่ายแถวแคมป์น้ำลำเซให้แน่ว่าหาปูหาปลาแน่อันนี้บ่าว sithien ก็ตอบโจทย์แล้วเนาะคือมีคลิปหนึงแล้วบ่าว sithien เคยสัญญาแล้วว่าสิไปหากินพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ก็บ่าว sithien ก็เฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ดแล้วก็เป็นคลิปหนึงแล้วที่บ่าว sithien ตอบคำถามที่ เอฟ ซี หลายๆคนถามตั้งแต่วันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่เอามองขึ้นเอามาเบิ่งว่าสิได้ปลาส่ำใดเนาะ
โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้บ่หลาย
ได้บ่หลายพี่น้องเขาว่า
นั่นแหละผู้เพิ่นลอยอัน
กะ
บ่ได้กินยากๆอยู่
โอ้ใจเรื่องก็ป้องก็แปรตบแปรกูสู้ นี่มอง เบเซนจะมาเก็บปลาก่อน <coughs> นี่พี่น้องมาเบิ่งปลาเนาะปลา นี่ ปลาพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า อันนี้เฉพาะตัวตอนเช้านี่เด้อพี่น้องนะและแต่รังเด้อเข้ามา ของอาเอิ้นโชอยู่ดูนะ นึมรู้ให้แต่นี่ มาบวกกันกับตัวเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเมื่อคืนนี่บาย sithien กระทายแล้วแต่ว่าบ่อยากแจ้งปานใด นี่
ตัวจ้าอยู่ไป
หมดกินแน่พี่น้องเอ้ย กินกะหลาย นี่พี่น้อง เซอร์ไพรส์เลยพี่น้องนี่ นี่ ตัวเก่ากับตัวใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ฝากทาง เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะมันหรือบ่มัน นี่ทั้งหมดบาย sithien ได้ ปกติของ เพื่อนๆเขาได้เนาะแต่บาย sithien ก็ ให้ให้กำลังใจเขา
เรื่องระเบิดอาจารย์นะเรื่อง
เพเนาะพี่น้องเนาะ มัว เออเหรอคือเอออยู่เหรอไปอ่ะตุงตุงกี่ นี่กาแฟพี่น้องต้มกาแฟก่อน แกะกาแฟต้มเนาะ
อุ้ยวายวิ่งยนเรียนไหม
เวลาก็เฮมันจุ
นี่ยนเรียนไหม
ก็ยังรังกุมนอม
จะเกลือ
เนี่ยจ่านะเสียนจ่า
บายละ ขันเกลือเนี่ยมันเรียบนะเรากวนเนาะ
กินกาแฟก่อนพี่น้องนี่ กินกาแฟกินกาแฟ นี่
แต่งกระเพา
ก่อน
เบียร์จะตำ
ก่อนเมื่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะกินกาแฟก่อน นี่กับบรรยากาศ อยู่ แม่น้ำ ลำเซ่พี่น้องเลยนี่ นี่ โอ้ควายพี่น้องเบิ่งนั่น ควายลงกินน้ำ ซูมให้โอ้ใกล้ๆเลย ซูมให้ใกล้ๆเลยพี่น้องเลยนี่ ควายอาบน้ำพี่น้องป๊อตอนเช้าๆนี่ อากาศความมันเย็นพี่น้อง เบิ่ง ควายลงอาบน้ำเนาะนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ควายลงอาบน้ำเนาะตอนเช้าเนาะ
เตะเตะเตะกะพูเล่รานี่
นี่
พูดแกจ่าแก
โอ้คักหลายคักหลายพี่น้อง
เรื่องนี้ เนี่ยจ่าเจียนโอนเนาะจ่าเป็นตับ
นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังใส่หมองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แบบเชี่ยวชาญเลยพี่น้องให้เบื้องหนึ่งก็ จับมองเบื้องหนึ่งก็พายเรือเนาะ นี่แหละเขาเอิ้นว่า แบบ ตั้งแต่เกิดมา ในการทำมาหากินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะจนลืมจนเคยกับในการ พายเรือพี่น้องเอ้ยพายเบื้องหนึ่งก็ได้นี่คือเพิ่น นี่ บ่เทือนก็ปากดังบ่ได้เด้ตอนนี้เลยเพราะย่านป่าได้ยินเลย นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ วิธีเพิ่นแบบนี้พี่น้อง นี่ บรรยากาศ
โอ้ข่อยไปปิ้งน้ำก่อนเบิ่งนั่นพี่น้อง ก็เลยมีช่วงซาแหลมเป็นนี่ล่ะ
นี่ อ่าตะดอดลือเหรอตัวนะ นี่พี่น้อง นี่ ตีเนาะพี่น้องเนาะตีน้ำแบบให้ปลามันตื่นพี่น้องเอ้ย ให้ปลามันมันตื่นมันตื่นตกใจเนาะมันก็แล่นหนีแล้วก็มันก็ทึกมองเฮาแล้วก็มันก็ ทึกเลยบัดนี้มันติดมองพี่น้องนี่ วิธีการ
ไล่งี้ก็ ตะต่างหาก
มาติตอกตาอะบิงเกตัวเกแล้วแก
ตะเลือกเลือกนะกูละ
เยอะ นี่พี่น้อง
เรียก
อลังไรเตียนละกลง โอ้ โหตีเข้าไป ตอนนี้บ่าว sithien ก็อำลาพระจากแล้วเนาะพี่น้องเนาะมองที่อยู่เนาะก็กำลังสิกลับพี่น้องเอ้ยกลับเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำดำแก้วนี่ปลาก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยคลิปก็ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะนี่สองคนก็นายพรานเนาะเป็นผู้หาบ่าว sithien นี่ถ่ายแต่คลิปพี่น้องนี่กำลังพายเรือสองคนเขา <coughs> กลับแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โลกเตเนี่ย
โอ้ตะดอลนะฮะ
มึงนะปกปก
กลับแล้ว กลับแล้ว
Na sa hui ta dol ina ba da hien.
พี่น้อง
Nào là mấy lắc ti đã tên lực. Ơi bên mò ru, ơi bên mò ta dol.
เขาก็ตะดอลขึ้นอยู่แหละที่ตกมามบไปเลย
Ôi âm hấp nghiện nữa âm đàm một nghiện tụ tụ đã vậy.
กลับแล้วพี่น้องเอ้ยกลับแล้วบัดนี้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากไปหากินหาอยากละตอนนี้ก็ขึ้นแล้วขึ้นคอยสิกลับบ้านปลาก็ได้แล้วพี่น้องบรรยากาศตะเวนขึ้นภูเนาะพี่น้องเนาะตะเวนขึ้นภูดวงตะเวนดวงตะเวนขึ้นภูนี่พี่น้องโอ้วิวพี่น้องโอ้บรรยากาศพี่น้องไอ้วิวนี่พี่น้องเบิ่งในภูพี่น้องเบิ่งนี่ส่วนน้ำกับพูนเนาะพี่น้องเนาะน้ำเนาะนี่อยู่ลุ่มนี่พี่น้องเอ้ยนี่ส่วนรถก็นี่แหละรถ